ค่ะก็สวัสดีคุณครูนักเรียนทั้งต้นทางแล้วก็ปลายทางนะคะวันนี้เจอกันยามเช้า ตอนนี้อากาศดีไหม อากาศดีอากาศดีช่วงนี้ไม่มีฝนตกนะแต่ว่า มีข่าวอะไรที่น่าสนใจบ้างไหมช่วงนี้ มีเรื่องเดียวเรื่องน้ำท่วมและตอนนี้โรงเรียนเปิดแล้วถูกไหม แต่ว่าสำหรับคนที่หนีน้ำนะถ้านักเรียนดูจากภาพข่าวก็บอกว่า ถ้าอยู่ในแถบฝั่งตะวันตกเนี่ยก็จะ มาพักหรือมาเที่ยวถือโอกาสเที่ยว ที่จังหวัดที่อยู่ทางภาคใต้ใช่ไหมคะ ใช่ไหมเอ่ยรู้จักจังหวัดที่อยู่ทางภาคใต้ไหม รู้จักจังหวัดอะไรบ้าง ฮะชุมพร เอาประจวบคีรีขันธ์นี่ไม่อยู่ภาคใต้เหรอคะ อยู่ไหมอ่ะมีประจวบคีรีขันธ์เอาหัวหินก็แล้วกันหัวหิน ลงไปทางใต้เขาเรียกว่าภาคใต้ใช่ไหม ใช่ทีนี้ ถ้าคนที่อยู่ทางฝั่งตะวันออกก็จะไปเที่ยวที่ไหนหรือถือโอกาสไปพักผ่อนที่ไหนคะ ที่จังหวัดอะไร ชลบุรีแถวพัทยาถือโอกาสไปเที่ยวเลยเพราะว่าช่วงนี้ที่กรุงเทพน้ำท่วมเยอะแล้วก็ทำงานไม่ได้ใช่ไหมทีนี้เวลาเราจะออกไปเวลาเราจะเที่ยวถ้านักเรียนจะมาเที่ยวที่ประจวบหรือส่วนทางภาคใต้หรือหัวหินนักเรียนต้องวางแผนการท่องเที่ยวไหม วางแผนต้องวางแผนจะต้องหาโอกาสไม่ได้มาเที่ยวอย่างเดียวเพราะว่าหนีน้ำมาด้วยก็จะมาพักผ่อนด้วย จุดหมายส่วนใหญ่ถ้าดูข่าวแล้วบอกว่ามาหัวหินกันเยอะมากจริงไหม จริงมาหัวหินกันเยอะมากอยู่กันหนาแน่นเลยเวลาเดินไป คุณครูมองดูแล้วเอ๊ะนี่ไม่ใช่คนแถบนี้นี่นาไม่ใช่คนหัวหินนี่นาก็น่าจะเป็นผู้ที่มาพักอยู่ในช่วงนี้นะคะทีนี้ถ้านักเรียนจะมาเที่ยวหัวหิน สมมุตินักเรียนเป็นคนต่างจังหวัดนักเรียนจะต้องทำอะไร รู้สถานที่ไหม ต้องหาความรู้เรื่องสถานที่เส้นทางต้องหาไหม หา สถานที่สำคัญหาไหม หาประวัติของหัวหินอยากทราบไหม ทราบบ้างไม่ทราบบ้างใช่หรือเปล่าทีนี้ถ้านักเรียนอยากจะไปเดินทางไปไหนก็ตามส่วนใหญ่แล้วสิ่งที่สำคัญของนักเรียนก็คือในเรื่องของ การวางแผนล่วงหน้านะคะ การวางแผนล่วงหน้าไม่ว่าจะเดินทางไปไหนก็ตามเพื่อเป็นการเขาเรียกอะไรประหยัดรวดเร็ว นะคะไม่เยินเยอะจนเกินไปสิ่งที่จะช่วยนักเรียนได้ก็คือในเรื่องของแผนที่ในเรื่องของแผนที่หรือไม่ว่าจะเป็นการ ดูว่าเอ๊ะตรงไหนมันมีแหล่งน้ำหรือมันเป็นภูเขาเราก็ต้องดูที่ไหน ที่แผนที่ทีนี้วันนี้จะลองพามาที่หัวหินก่อนที่หัวหินรู้จักหัวหินไหมอ้าวรู้จักลองไปดูในภาพนักเรียนอย่าเพิ่งงง ดูในภาพ ภาพนี้ อ๋ออีกแล้ว ตรงนี้อยู่ในเขตอะไรเลย เขตหัวหินเลยตรงเลยก่อนจะถึงโรงเรียนวังไกลกังวลนิดนึงก็จะมีซุ้มประตูแบบนี้ใช่ไหม ใช่แล้วเพื่อนๆก็อยากเห็นว่าเอ๊ะซุ้มประตูแบบนี้เป็นอย่างไรดูนะให้ดูก่อนช่วงนี้ แถวไหน ตลาดฉัตรชัยเห็นโค้งประตูไหมเห็นโค้งอาคารไหม ตรงนี้นะนี่เขียวๆนี่เห็นไหม นี่นะ1 2 3 4 5แบบนี้นะแต่ในภาพเนี่ยเก็บมาไม่หมด1 2 3 4 5ตรงโค้งประตูเนี่ยมันโค้งอาคารเนี่ยมันจะมี7โค้ง มันจะมี7โค้งนะตรงนี้คือตลาดฉัตรชัยแต่ตอนนี้เขียวๆตรงนี้มันก็จะเปลี่ยนเป็นที่กั้นที่เป็นสีเหลืองสีแดงถูกไหมคะแล้วก็มีต้นไม้ด้วยอันนี้ในตลาด พาให้นักเรียนดูภาพก่อนปัจจุบันเป็นอย่างนี้ ลองดูช่วงนี้เป็นตอนไหน ตอนไหน ตรงนี้ตรงบริเวณหอนาฬิกานะหอนาฬิกาทางขวามือก็จะเป็นโรงเรียนเทศบาลบ้านหัวหินถูกไหมคะเทศบาลบ้านหัวหินตรงนี้เป็นตลาดที่เรามาทานข้าวกันตรงนี้เป็นตรงกลางเลยเรียกว่าหอนาฬิกานะส่วนใหญ่เวลาเราจะนัดพบกันเราก็จะมาเจอกันตรงนี้คือหอนาฬิกาพอรถประจำทางก็จะมาจอดพักแถวนี้ส่วนอีกฟากหนึ่งที่นักเรียนมองไม่เห็นก็คือตลาดฉัตรชัยนะคะ ใครที่มีนัดไว้ก็พยายามนิดหนึ่งเอาใหม่นะลองดูอีก อันนี้คืออะไร สถานีรถไฟหัวหินที่คุณครูนำภาพนี้ขึ้นมาเพราะว่าเวลาเราจะเดินทางเราต้องหาระยะทางหาความรู้สิ่งที่เราจะสอบถามได้หรือดูได้ก็คือจากสื่อทั้งหลายถูกไหม นะคะเราดูจากในอินเทอร์เน็ตก็ได้นะเราก็เข้ามาหัวหินมีอะไรบ้างตอนนี้อะไรกำลังดีกำลังดังหรือตอนนี้ที่เขาได้ข่าวว่าเขาจะมีการจัดเทศกาลหนัง ที่หัวหินเนี่ยใช่ไหมนะหรือลอยกระทงกรุงเทพน้ำเยอะไปเดินทางมาลอยกระทงที่หัวหินไหม มาไหม หัวหินน้ำแห้งไม่มีน้ำนะอ่ะต่อไป นักเรียนก็เข้าไปดูเข้าไปเปิดดูว่ามีอะไรบ้างนะคะก็หาความรู้จากตรงนี้ได้ถ้านักเรียนไม่หาความรู้จากอันนี้นักเรียนหาความรู้จากอะไรได้อีก อันนี้อะไรคะ เวลาเราจะเดินทางดูได้ในอินเทอร์เน็ตใช่ไหมหาข้อมูลอันนี้เป็นส่วนหนึ่งนะ ต่อไป อันนี้จากรูปภาพ เราจะดูหัวหินเอ๊ะหัวหินนี่ตรงไหนเป็นแหล่งท่องเที่ยวที่สำคัญหาดทรายสวยแบบไหนเมื่อกี้ดูในอินเทอร์เน็ตแล้วยังไม่พอใจไม่สะใจดูในรูปภาพบ้างดูในรูปภาพบ้างว่า ที่เขาคุยกันนักหนาล่ำลือว่าหัวหินถิ่นมนต์ขลังเนี่ยใช่หรือเปล่านะคะก็ไปเปิดดู รูปภาพนะคะอันนี้คือเราจะดูเมืองหัวหินว่าที่เขาบอกว่าหัวหินเนี่ยมันมีทั้งภูเขาและมีทั้งทะเล เป็นที่ลาดลงไปริมทะเลเวลาฝนตกลงมาน้ำเยอะมากแต่ก็หายไปภายในพริบตา นะคะเพราะน้ำมันไหลไปไหนหมด ลงทะเลทางด้านตะวันตกมันเป็นที่สูงถูกไหมคะ อ้าวทีนี้ต่อไปลองดู อันนี้เป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่สำคัญใช่ไหมเอ่ย อันนี้บริเวณไหนคะ เขาอะไร เขาเต่าหรือเขาตะเกียบ เอาละเอาละ ฮะเขาเต่าหรือเขาตะเกียบ เขาแหละไม่รู้แหละอยู่ริมทะเล ต่อไปต่อไป สถานีรถไฟสถานีรถไฟ ที่หัวหินดูนะ ตรงนี้คืออะไร วัดห้วยมงคลนะวัดห้วยมงคลเวลาเราจะมาเที่ยวเราต้องดูก่อนว่ามีอะไรบ้างใช่ไหม อะไรนะ เป็นที่ จับจ่ายซื้อของใช่ไหม ที่เขามาเที่ยวกันมีเพลินวาน เป็นสถานที่ที่เขาสร้างขึ้นมาเพื่อจำลองเมือง ที่จำลองตลาดหรือจำลองบรรยากาศของหัวหินนะคะอันนี้คือประตูทางเข้านะคะ อันนี้ก็เรียกเพลินวาน อันนี้คือตลาดน้ำหัวหินที่ขึ้นมาใหม่นะ เรา ต่อ ไปคืออะไร ตลาดน้ำสามพันนานที่อยู่ใกล้ๆกันที่อยู่ใกล้ๆกันนะรู้จักแล้วนะคะตกลงรู้จักแล้วนะมีสองที่ทีนี้บุคคลที่สำคัญบุคคลที่สำคัญ ใครเอ่ย อันนี้คือท่านนายกเทศมนตรีเมืองหัวหินนะคะคือคุณจิระพงษ์ไพบูลย์ อันนี้ท่านก็เป็นบุคคลที่สำคัญที่เป็นผู้บริหารของเทศบาลเมืองหัวหินถูกไหมคะนักเรียนมีปัญหาหรือ มีข้อสงสัยอยากถามข้อมูลเกี่ยวกับเรื่องของหัวหินก็ไปถามได้นะคะทีนี้อันนี้เป็นเรื่องของหัวหินถ้านักเรียนจะไปหัวหินหรือสถานที่ไหนก็ตามนอกจากรู้สถานที่นอกจากถามบุคคลเปิดในอินเทอร์เน็ตนักเรียนศึกษาได้จากอะไรอีก ได้จากอะไรอีกคือแผนที่นักเรียนลองดูแผนที่ นะ